ช่วงเกษตรวันนี้นะคะพาคุณผู้ชมไปดูกิจกรรมการมีส่วนร่วมในการพัฒนาการเกษตรของมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีมหานครค่ะ
ค่ะ
มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีมหานครเขตหนองจอกกรุงเทพมหานคร สถาบันการศึกษาที่นอกจากจะมุ่งเน้นการเรียนการสอน เพื่อผลิตให้บัณฑิตมีวิชาความรู้ความสามารถในสาขาต่างๆแล้ว ยังให้บริการด้านสังคมอีกด้วย โดยล่าสุดคณะวิศวกรรมศาสตร์ซึ่งมีการเรียนการสอนใน 12 สาขาวิชา ได้เปิดศูนย์อิเล็กทรอนิกส์เพื่อการเกษตรขึ้น เน้นการให้บริการเกษตรกรที่ต้องการใช้เทคโนโลยีสมัยใหม่ เพื่อแก้ไขปัญหาขาดแคลนแรงงานในภาคเกษตร หรือช่วยเพิ่มผลผลิตให้สูงขึ้น โดยเกษตรกรที่ต้องการความช่วยเหลือสามารถเข้ามาขอคำปรึกษาจากคณาจารย์ หรือผู้วิจัยได้ และสามารถติดต่อขอนำผลงานวิจัย หรือสิ่งประดิษฐ์ของคณะไปปรับใช้ได้ ขณะนี้นะครับทางคณะวิศวกรรมศาสตร์สามารถพัฒนาสิ่งประดิษฐ์หลายชนิด ที่เป็นประโยชน์ต่อภาคเกษตรกรรม เช่นโรงเพาะเห็ดแบบน็อกดาวน์ที่สามารถถอดประกอบได้ทุกชิ้นส่วน ระบบอิเล็กทรอนิกส์ที่ใช้ควบคุมการให้น้ำ ความชื้น และอากาศแบบอัตโนมัติโดยไม่ต้องใช้แรงงานคน
ช่วงเวลาปิดเปิดได้ในแต่ละวัน
ซึ่งสามารถนำไปปรับใช้กับการทำการเกษตรในระบบโรงเรือนได้
ปัจจุบันเนี่ยเรามีเทคโนโลยีที่ราคาถูกลงนะฮะวงจรอิเล็กทรอนิกส์อย่างเช่นคอมพิวเตอร์แล็ปท็อปอะไรต่างๆก็ราคาถูกลงมาก เพราะฉะนั้นคือเราก็สามารถใช้ตรงนี้เนี่ยมาช่วยในการที่จะให้ใช้ในการเกษตรก็คือเพิ่มผลผลิต ก็คงจะมีการพูดคุยกันกับทางเกษตรกรว่าเขามีปัญหาทางด้านไหนนะเรามีเทคโนโลยีอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้เนี่ยสามารถไปช่วยเขาได้ไหมนะครับเราอาจจะมีการออกพื้นที่ไปหาเกษตรกร
ทั้งนี้ศูนย์อิเล็กทรอนิกส์เพื่อการเกษตรจะเริ่มเปิดให้บริการอย่างเป็นทางการภายในเดือนกันยายนที่จะถึงนี้ เกษตรกรที่สนใจสามารถเข้าไปขอคำแนะนำได้ในวันและเวลาราชการครับ